สวยไหมคะ <laughs> อร่อยค่ะ อร่อย อร่อย อร่อยค่ะ สดชื่นดีนะคะ เป็นเปรี้ยวๆหวานๆ สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับฟองเบียร์เหมือนเดิมนะคะกับรายการสายด่วนชวนแดกค่ะแปลกหน้าแปลกตากันอีกแล้ว วันนี้ฟองเบียร์ได้ออกมานอกสถานที่วันนี้มาเที่ยวที่สำเพ็งนะคะ ในย่านนี้ก็จะมีสิ่งที่น่าสนใจมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะคะหลังจากที่เราไปเที่ยวสำเพ็งแล้วเราเดินมาอีกสักนิดนึงแล้วก็จะมาเจอกับ ดิโอลด์สยามนะคะ เป็นดิโอลด์สยามก็คือเป็นห้างห้างหนึ่งนะคะ ห้างนี้จะไม่ค่อยได้ยินมาก่อนฟองเบียร์ก็ไม่ค่อยได้ยินเหมือนกันเพิ่งรู้ว่าตรงนี้คือดิโอลด์สยามนะคะ แล้วเขาบอกว่าอาหารและของกินน่าตื่นตาตื่นใจมากเขาบอกว่าเยอะแยะมากมายหลายร้อยร้านเลยทีเดียว เราก็จะไปดูกันนะคะ วันนี้แต่ก่อนอื่นเลย เรามาสะดุดตากับร้านน้ำปั่นร้านนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่ก็คือที่มองเข้ามาคือเห็นน้ำหลากหลายมากมายเลยนะคะ เพลิดเพลินตาจริงๆน่าตื่นตาตื่นใจร้านคุณพี่ขายอะไรบ้างคะ
ก็จะเป็นผลไม้รวมค่ะ มีลิ้นจี่มีสละนะคะ ที่ลูกค้าจะทานกันเยอะมาก
มีผลไม้รวมมีลิ้นจี่มีสลัด
ค่ะแล้วก็มีมะพร้าวนมสดน้ำส้มอะไรอย่างนี้ค่ะ เป็นพื้นๆก็มีค่ะ แต่ถ้าขายดีสุดก็จะเป็นผลไม้รวมค่ะ
ผลไม้รวมนี่คือขายดีสุดใช่ไหมคะคุณพี่
มิกหลายอย่างมากใช่ค่ะ ค่ะ
อืมแล้วอ่ะอันนี้คือเอ็มร้อยปีโป
ใช่ค่ะ
้
อันนี้จะแบบ
เอ็มร้อยปีโป้ก็ทำน้ำปั่นได้เหรอคะ
ได้ค่ะ
ที่ฉันไม่เคยเห็นนะคะเอ็มร้อยปีโป้เออแปลกเหมือนกันนะคะ
จะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะสำหรับแบบคนแบบ
เปรี้ยวๆหวานๆเนาะเออค่ะ
ง่วงนอนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเมนูที่สั่งคนสั่งเยอะคือผลไม้รวม แล้วก็อันนี้คือ
ใช่ค่ะ อันนี้ลิ้นจี่ค่ะแล้วก็สลัดค่ะแล้วก็จะเป็นพวกตระกูลเบอร์รี่
ลิ้นจี่ สลัดนะคะ
เป็นพวกสตรอเบอรี่บลูเบอรี่อะไร
อ๋อ โอเคงั้นวันนี้ดิฉันอยากจะลองขอเป็นผลไม้รวมสักหนึ่งแก้วนะคะคุณพี่
ได้ค่ะ
ร้านคุณพี่เปิดกี่โมงปิดกี่โมงอะคะ
แล้วก็จะมาเตรียมของกันตั้งแต่แปดโมงนะคะ ปิดก็จะประมาณหกโมงครึ่งถึงทุ่มหนึ่งค่ะ
เปิดแปดโมงปิดหกโมงครึ่งถึงทุ่มหนึ่งนะคะ เปิดทุกวันใช่ไหมคะคุณพี่
เปิดทุกวันค่ะ
อยู่โซนไหนชั้นไหนคะ
อยู่ชั้นหนึ่งนะคะ
มีน้ำให้เลือกหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำปั่นผลไม้นะคะ น้ำสมุนไพรค่ะนี่นี่คือผลไม้ปั่นของเรา
ใช่ค่ะ
มีน้ำสมุนไพรน้ำอ้อยสดนะคะ หรือว่าจะเป็นอ่าน้ำ ผลไม้แยกกากใช่ไหมคุณพี่ เอาแบบผลไม้ไปปั่นเพื่อแยกกากเอาแต่น้ำออกมานะคะ ก็จะได้น้ำและรสชาติของผลไม้ชนิดนั้นแบบ original เลย อันนี้คือ
ผลไม้
ผลไม้รวมนะคะฉันจะลองชิมดูนะ เดี๋ยวขออนุญาตถอด face shield นิดนึงค่ะ สวยไหมคะ <laughs> อืม สดชื่นดีนะคะ เป็นเปรี้ยวๆหวานๆอืม อร่อยค่ะ อร่อย อร่อย อร่อยค่ะ
มาก
คุณพี่ แล้วมีเมนูแนะนำไหมคะสำหรับร้านคุณพี่ ถ้ามาถึงต้องสั่งเลย
ก็ส่วนมากเลยก็จะเป็นผลไม้รวมกับสลัดนี่คือจะขายดีสุดแล้วก็จะเป็นน้ำมะพร้าวนมสดนี่คนชอบทานมากสุดใช่ค่ะ
น้ำมะพร้าวนมสดนะคะ คนจะชอบทานนะคะ
แต่ว่าแบบบำรุงสายตาหน่อยก็จะเป็นพวกตระกูลเบอร์รี่ mix berry อะไรพวกเนี้ยค่ะแต่แบบทานกันเยอะสุดเลยค่ะ
อ่า อันนี้คือเทลงไปหนึ่งแก้วเลย แล้วก็ใส่น้ำแข็งปั่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
อันนี้แก้วนี้ราคาเท่าไหร่คะ
สามสิบบาทเองค่ะไม่แพงนะคะ
สามสิบบาทเองนะคะ โอเคนะคะสามสิบบาทเอง นี่น้ำที่ตื่นตาตื่นใจนะคะ ลองดูทางนี้นะคะ นี่นะคะ มาส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำแยกกาก น้ำอ้อยคั้นสดนะคะ นี่น่าจะเป็นนี่แครอทนี่ขวดราคาสามสิบบาทนะคะ อันนี้เบอร์รี่นะคะจะเป็นสามสิบห้ามีน้ำอัญชันขวดละสิบบาทก็มี น้ำลำไยสิบบาทนะคะ นี่จะเป็นเก๊กฮวยกับกระเจี๊ยบเนาะ อ่า ราคาถูกนะคะคุณผู้ชมขวดใหญ่ด้วยนะคะ ขวดละสิบบาทนะคะ เป็นผลไม้ไหนก็จะสามสิบบาทแบบนี้ คือน้ำส้มสดนะคะ นี่ อ่าแล้วไปทางนั้นก็จะเป็นลูกเดือยนะคะ จะไปทางสมุนไพรบ้างแล้ว บีทรูทนะคะยี่สิบลูกเดือยยี่สิบอะโวคาโดยี่สิบข้าวโพดยี่สิบ น้ำมะขามอุ้ยหลากหลายเลยนี่คือน้ำย่านางนะคะ น้ำย่านางก็สามารถรับประทานสดๆได้นะคะ เพราะเขาก็เป็นน้ำสมุนไพรนะคะ เออแปลกใหม่สำหรับใครหลายๆคนนะคะ น้ำย่านางนี่นะคะร้านสวิตตี้ใครผ่านมาแถวนี้นะคะดิโอลด์สยามนะคะ เชิญมาลองชิมกันได้เลย มีน้ำให้เลือกหลากหลายทางนี้ก็เป็นกระชายใบบัวบกเสาวรสว่านหางจระเข้เออสำหรับคนรักสุขภาพนะคะร้านนี้คือจบ ร้านนี้คือจบนะคะสำหรับคนรักสุขภาพ เมนูมากมายหลากหลายเลยในตู้เย็นก็มีนะคะ เออ น้ำผลไม้สดแยกกาก เมนูหลากหลายตื่นตาตื่นใจยืนพูดทั้งวันก็ไม่น่าจะหมดนะคะ โอเคสำหรับใครที่อยากรับประทานน้ำปั่นผลไม้สดๆหรือน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพน้ำผลไม้แยกกากก็ลองได้นะคะที่ดิโอลด์สยามค่ะร้านสวีตี้นะคะ ก็จะมาเจอกับคุณพี่คนสวยคนนี้เลยนะคะ อยู่หน้าร้านนะคะเออคุณพี่ชื่ออะไรคะฝากชื่อฝากร้านหน่อย
วิค่ะร้านน้ำปั่นวิตตี้ดิโอลด์สยามนะคะชั้นหนึ่งนะคะ
ชื่อวิใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่วินะคะอ่าลองมาแล้วก็มาหาพี่วิเลยถามพี่วิเลยคุณอยากรับประทานอะไรชอบรับประทานน้ำประเภทไหนไม่ว่าจะเป็นผลไม้หรือสมุนไพรอย่างที่บอกไปนะคะ หรือใครที่แบบอากาศร้อนๆมาก็มีน้ำปั่นไว้เสิร์ฟกันนะคะ ผลไม้หรือจะเป็นนมสดมะพร้าวนมสดมาได้ที่ดิโอลด์สยามกับพี่วินะคะ วันนี้ขอบคุณพี่วิมากนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
งั้นหนูขอเอาน้ำอ่าข้าวโพดหนึ่งขวดนะคะ แล้วก็น้ำกระเจี๊ยบค่ะคุณพี่
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวแวะมาอุดหนุนใหม่นะคะคุณพี่
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็ไปรับประทานร้านอื่นต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินดูเดินเลาะไปเรื่อยๆนะคะ มีร้านไหนน่าสนใจเราก็จะเข้าไปขออนุญาตถ่ายแล้วก็จะรีวิวให้ดูค่ะ ไปกันเลยทางโน้น